อ่านเงยหน้าหน่อยสิเดี๋ยวเจ๊อืม
อาศัยเร็ว
อืม รู้เรื่องซะด้วยนะโอ
เอออ่ะอ่ะถ่ายรูปกับเจเจ้เลยเจเจ้ถ่ายรูปกับน้องโอ๊ะ
้ อ่ะยิ้มสวยหน่อยยิ้มสวยหน่อยลูก
เจ้ถ่ายรูปคู่กับน้องหน่อย
จิ้มตาอยู่ว่า
เขาเป็น
เป็น
อืมหลุดนะหลุดอีกนะ
เจ้ทำหน้าสวยๆสิ
ทำหน้าสวยๆสิลูกไม่เอาทำดีๆ ไอ้เจ๊ไม่น่ารักเลยทำแบบนั้นน่ะ
กันใครทำให้นั่นน่ะตรงแขนน่ะ
ผูกแขนน่ะ
แล้วก็ say hello กับป้าจ้าจ๋าเปล่า
ยัง
Hi hello how are you today ป้าจ้าจ๋า
ยัง
ไหน hello say hello สิ
โอ้ยไม่รู้เหรอ นั่นบอก
I'm fine thank you
อะไร
<laughs> Bye bye see you again teacher ใช่ไหม